ມີແຕ່ຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງพ่อโป้กับแม่มอมเด้อเนาะ ได้ฝากเงินมาให้หลานน้อยน้องวาสนาเนาะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ย้อนหลัง ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจเด้อเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจงานใดก็ขอให้ราบรื่นรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ที่สำคัญคือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวเด้อเนาะ สาธุเนาะ กินข้าวอิ่มแล้ว โอ้ย มาพี้ลูก มาพี้ มานั่ง เอาโต๊ะมานั่งอยู่ มาลูก มา เอาโต๊ะมานั่งอยู่ไว้
โอ้ย กินข้าว กินข้าว
มาไว้ มีคนจำป้อนไว้นี่
สบายดีเด้อป้าลุง กินข้าวเด้อ
มา สบายดีพี่น้อง กินข้าวก่อนมื้อนี้
ยังเอาโต๊ะมายัง
มาพี้ มานั่งพี้ มานั่งพี้
พี่เอามาพี้
มาพี้ลูก มา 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 พี่มานั่ง
จางมาบ่ จางมา เมื่อละ
กินบ่ เอา มา
ฮ้องกับพากินข้าวเด้อ ไป ฮ้องกับพาไปคุ้มกินข้าวดู ฮ้องเป็นบ่
ดีในสวน
โอ้ย ลง
กล้วยตั้งแต่ปีกาย หากออกปี กล้วยอันนั้นบ่าวบุญเอามาปลูกก็ออกแล้วพี่น้อง กล้วยอันสาวแซ่เพิ่น ออกหมากอ่ะ มันตื่น
เขาตัดดี ตัดปีกนั่นเลยนะ
ตัดแล้ว มันสุดละ
สุดแล้ว
ได้ปี
จับไว้นะ
แม่ออกมา
เอาดูอ่ะ มากินข้าวไว้ อย่าเฮ็ดจังหน่อยลูก ตกปะ เฮ็ดเป็นนะ
โอนซ่าบ่ลูกบ่
กลับไปเด้อ ปากแตก
เออ กินข้าวเหรอ
กินข้าวโลด
หืม
กินข้าวแล้ว
กินข้าวโลด
กล้วยต้นนี้อะ ตั้งแต่ขึ้นเฮือนประตู กล้วยเนาะ
แม่นบ่
หาก็ออกหมากปีนี้ ปีหนึ่งเพิ่น เพิ่น
บ่ว่าเฮ็ดจุ่มๆ ที่ได้หลายปี คือเนาะ ที่ได้อะ
เพิ่นบ่งาม ปลอดภัย
กล้วยตัวนี้ก็มันสิเป็น ถ้าก็จะสิถ่ายลูก มึงไงเก่งมุดตูดอะฮะ
มาลูกวะ กินข้าวเช้า
อังจานอันนี้เนาะ
มันบอกขนมปัง
ยังเอาได้อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอัน แม่ว่าสิแก้ไว้ยังสิที่ละบัด เออ สิแก้ออก อันมันหกเดือนเหรอ เลย ฮะ แม่กินข้าวอยู่
เออ เจ้าที่
เครื่องมาครบ มาก่อนไหม มากินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่สิซอยออกไว้ มาไว้ กี่อุ่นจ้า
เฮ้ย
แม่บิดอุ่นจ้า เมื่อไหร่อันนี้น่ะ
มาไว้ เก่งลูกตู้ละ ส่งมาเลยจ้ะ นี่ นี่ มานั่ง
กินมะขามกับไข่
เอากินกับนี่ นี่ซิมแซ่บแซ่บ
อู้ เก่งจังเลย
<laughs> ดูจาน ดูจานก่อน ดูจานก่อน ไป พอจะไปบึ้นเดี๋ยวนี้ไป
อยากไปว่า เอา เอา แก้เผ็ดอ่ะ
กินข้าว กินข้าว
อู้ เก่งจังเลย
ฮะ ไปบึ้นนี่ ไปว่าไปล้างตัว
ไปบ่ อยากไปหน้าตู้ เดี๋ยวตื่นนอนกันได้ เงินในตู้ไปให้แล้วจ้ะ ทุกคนนะที่น้ำในตู้มาต้มนะ
ไปบ่
คนมันเกี่ยวง่ายตู้เนาะ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด แม่บ่ได้ใส่พริก ใส่พริก
จำเลยดิ
กินเนาะ เอาแม่เอาพากินข้าว
เผ็ดเผ็ด
เออ แม่เอาตัวบ่เผ็ดให้ ง่ายได้ข้าวสองคำแล้วนะ ໄຂ່ແມ່ຊື້ມື້ກໍໄດ້ ມາຕົ້ມມາທອດ ທອດແລ້ວຂົ້ວ ຂົ້ວແລ້ວທອດ.
ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ພໍກິນນຳເດີ ພໍກິນນຳ.
ພໍຄຳໃຫຍ່ແທ້. ມັກທອດໄຂ່
ແລ້ວຕໍ່ກິນແນ່.
ໂອເຄ ໂອເຄ ມັນຂໍກິນບາດ.
ປຸຍໄດ້ ປຸຍໄດ້.
ຈະໄດ້ໄມ່ຕ້ອງຄຸຍອ່ະ.
ມັນນອນຢູ່ ມັນນອນ ໃຫ້ມັນໄປນອນນຳບໍ່?
ໄປນອນຕົວມັນ
ມັນຊິໄລ່ເປັດນ້ອຍ ອີປຸຍຫັ້ນ ໃຫ້ມັນໄປ.
ປຸຍເຫັນແລ້ວ ເຫັນໃຜແລ້ວ.
ໃຫ້ມັນຢູ່ເຮືອນນຳພາແລ້ວບໍ່? ຕັ້ງໃຈຈົບເອງ ຢູ່ເພິ່ນເດ້.
ແຊບບໍ່? ແຊບໄໝ?
ໃຫຍ່ເປັນຈາວແລ້ວ ກິນເຂົ້າງາມໃຫຍ່.
ກິນດູລະ. ພໍ່ໄປປະແລ້ວມື້ນີ້ເດີ.
ເງິນມາພໍ່ວ່າ ພໍ່ບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວ
ພໍ່ບໍ່ມາມື້ແລງເດີ.
ບໍ່ຕ້ອງລໍ.
ພໍ່ໄປຊື້ແມ່ມເດີ ພໍ່ຫາເງິນຊື້ແມ່ມເດີລູກເດີ. ເຮີ້ຍ ຄືຄ້າຍ
ມີຜັກເລີຍ ໂຕມັນມີຜັກກໍເພິ່ນບໍ່ກິນ. ກິນໄໝ?
ອີ່ມລະ ກິນເຂົ້າສອງຄົນອີ່ມລະ.
ບໍ່ໄຂ່ຢູ່ໄໝ?
ບັງລົງລົງ ລົງບັງລົງ.
ອ່ະ ນັ່ງງາມ ປ້າລຸງເຫັນໝູ່ແລ້ວນີ້ນະ ນັ່ງງາມແລ້ວ. ໄປຄ່ະ ເອົານ້ຳໃຫ້ແມ່ກິນນະ.
ເອົາມາລູກວະ ເອົາໄປຕູ້ເຢັນເດີ.
ເອົານ້ຳມາ ແມ່ ແມ່ບໍ່ເດີ ດຶງອອກມາ ດີ ດີ.
ດຶງເອົາລູກ.
ດຶງ ດຶງແຮງ.
ເຮີ້ຍ ຊິໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່? ມາລູກ. ຝົນຕົກ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນປາຢູ່ ນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ ຕອນນ້ຳຫຼາຍແລ້ວປາເລີຍລົງ.
ໃຫ້ເອົານ້ຳໃຫ້ພໍ່ອ່ະ.
ຍັງບໍ່ພໍໄໝລູກ?
ພໍ່ເພິ່ນແຫ້ງເຂົ້າແລ້ວຫະ.
ມາເລີຍ ຕຳໃຫ້ແຕກ.
ຕຳໃຫ້ແຕກ.
ຕຳໃຫ້ມັນເນົ່າແລ້ວ.
ເອົາແມ່
ມາເອົາແມ່ເພິ່ນ. ເອົາຫຍັງລູກ? ໃຫ້ເອົານ້ຳໃຫ້ແມ່. ແກະໄວ້ມາ. ຝົນຕົກຕາມມົນແມ່.
ມີວັດບູໄດ້ ຕາມນ້ຳ.
ເຮັດໄວ້ເຮັດ.
ມີຂອງຊອບ.
ມີບໍ່ມີໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມ
ເນາະ.
ກໍມີໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມ.
ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມແຊບເດ້.
ນີ້ບອກບໍ່ໄດ້ຊື້ມາຈັກເທື່ອປີນີ້ ເພາະວ່າພໍໄດ້ກິນຢູ່.
ປີມັນກໍຫຼາຍຢູ່.
ຄືວ່າຕົກກະຕົ້ມພໍ
ອັນນັ້ນເພິ່ນເຮັດແກງ
ເຮັດຫຍັງລູກ? ມາອ່ານ ກ ໄກ່ແມ່ຟັງນະ. ກຸກກຸກ ເອົາໃຫ້ອ່ານເລີຍ. ແມ່ບອກຈະເອົານ້ຳບໍ່ ນ້ຳແທ້ລູກ.
ເນາະ.
ເອົາ ຕົກມາເນາະລູກເອີຍ ຕົກມາເນາະ.
ลูกล่มนะคะ ไปว่าน้ำตู้มื้อนี้นะ
มาไม่ได้
มากินข้าวพี่ บายบาย
กินแต่มัน เศร้า หาเงินซื้อแต่มัน เอาละ ยังนี่ว่า
เอาลูกแม่มะ เดือนหนึ่ง ว่าจะจัดแบบเดือนหนึ่ง หกจัดจะ
ข้าวบ่ค่อยกินเนาะ เอื้อ นี่ล่ะ
นิดหน่อย นิดหน่อยตะกี้เลี้ยงมันนี่ กินนมแม่เพิ่นให้ออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว 2 ปีออกแล้ว บางคนปีปลาย
ให้น้องกิน อะไรก็สิยากอยู่มัน
ยากมันกินเขา กินเขาสิออกได้ไหม สินอนได้ลูก
นี่มา นี่พ่อ เฮ้ย
เฮ้ย
แม่แม่ พอข่าวดูกันยังใช่ไหมแม่แม่
เอาอีกมา
กินบ่ขนมปัง
กินแม่มา
เดี๋ยวจะกินลูก
ครับลูก
เอาไป
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวมาเนาะ
เหนียวมามันก็ฮะ
ต้องลองเย็นดิ มันแข็งว่ะนี่ มันหนึ่งมันแข็ง
เหนียว เหมือนปัง
น้ำปลาบ่ฮอดตะแคง ฮอดตะแคงเรากินแสดงว่ามันฮอด
ให้มันเดือนแรกเป็นเดือนกระบอกเสีย
ใช่ปะ แม่นจะบอก ทำไมหนอกอาวุธดิ
ກິນແລ້ວ ກິນແລ້ວວະ ເບິ່ງ.
ເຮັດກ້ອງແມ່ໄວ້ລູກ ມາເຮີ້ຍ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ລູກມາ ສະບາຍດີບັດນີ້.
ປ້າ ແມ່ ແມ່ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ລູກມາສະບາຍດີໄວ້.
ສະບາຍດີ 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 ສະບາຍດີ.
ແມ່ກົດຂອງແມ່ອອກແລ້ວບໍ່ຫະ? ຫຶ? ຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ເປັນຫຍັງບໍ່ລູກ?
ໄດ້ໃຫ້
ຮະ?
ແມ່ໄດ້ໃຫ້ ແມ່ໄດ້.
ພໍເບິ່ງແລ້ວລູກກົດອອກແລ້ວຈ້ະ.
ໃຫ້ລູກ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລູກຕິ.
ກ່ອນພີ່ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ພໍ່ຊິເອົານີ້ໃຫ້ກິນແມ່ມ ເຫັນໄໝ? ພໍ່ນີ້ເອົານີ້ໃຫ້ກິນແມ່ມເດີ. ໂອເຄ ນັ່ງ ນັ່ງ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ນີ້ນັ່ງລົງ.
ດຽວ ດຽວ
ນີ້ນັ່ງ.
ພໍ່ມີແນວຊິໃຫ້ ພໍ່ມີແນວຊິໃຫ້. ເອົາບໍ່ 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 ເອົາບໍ່.
ເອົາແຕະໜ້ອຍ ເອົາແຕະໜ້ອຍ.
ແມ່ຈ່ອຍຊິໄດ້ເງິນ ມາໃຫ້ແມ່ ມາໃຫ້ແມ່ ໃຫ້ແມ່ ຜີບ້ານບໍ່ຢາກໄດ້ນະ.
ຮະ?
ໂອ້ ເງິນຍັງນະ ມາໃຫ້ແມ່ໄປ ມາໃຫ້ແມ່ໄວ້.
ໄມ່
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ພໍ່ຊິນັບໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ ນີ້ ນີ້.
ໂອ້ ເອົາກະແຕະມາໃສ່ກ່ອນ.
ເອົາແຕະມາໃສ່ ເອົາແຕະມາໃສ່.
ນະ ແຕະໜ້ອຍນະ.
ຊື່ນົມເດ້ນີ້ ຊື່ແມ່ມເດ້ນີ້.
ເອົາມາໃສ່ກ່ອນ.
ເອົາເນາະ.
ມາເອົາແມ່ ແມ່ເອົາໄດ້ນີ້.
ເປັນເງິນ ອັນນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ດຽວພໍ່ບອກກ່ອນ ນັ່ງກ່ອນ ນັ່ງຟັງກ່ອນ.
ນັ່ງກ່ອນ ນັ່ງກ່ອນ
ດຽວພໍ່ໃສ່ໃຫ້ໄວ້ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ. ບໍ່ຢູ່. ໂດຍ ເປັນເງິນ 2 ລ້ານກີບເນາະ ຫຼືວ່າ 100 ດອນ ທາງອັນນ່າ ພໍ່ໂປ້ກັບແມ່ມອມເນາະ ຝາກມາໃຫ້ຍ້ອນຫຼັງ Happy Birthday ນ້ອງວາສະໜາເນາະ. ຝາກມາຕັ້ງແຕ່ບ່າວບຸນຢູ່ເຊໂປນ ພໍໄດ້ວາສະໜາຊື້ແມ່ມ. ໂດຍ ມາພີ່ລູກມາ ເອົາມາໃສ່ບັດນີ້ ເອົາ ເອົາໄວ້
ເອົາມາທຸຈ້າກ່ອນລູກ ມາທຸຈ້າກ່ອນ.
ນີ້ແຫຼະ ຂົນອອກບໍ່ໄດ້ເອົາມາໃສ່ນະ. ຫຶ?
ເງິນຂ້ອຍລະ.
ເອົາວ່າເນາະ
ເສດເງິນຂ້ອຍຊື້ຂະໜົມລະ.
ເອົາເນາະ ໄປຊື້ນົມ.
ໂດຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ເບິດຄອບເບິດຄົວເດີເນາະ. ດີໃຈ <laughs> ທີ່ໄດ້ມີເງິນຊື້ນົມໃຫ້ລູກ.
ໂດຍ
ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍນີ້ແຂງແຮງ ແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍໄປມື້ໜ້າເດີເນາະ.
ສາທຸເນາະ. ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກໍຊິເດີນທາງບັດນີ້.
ເອົາລູກມາເອົາແມ່ ມາເອົາແມ່
ມາລູກມາ.
ໃສ່ກະແຕະ
ນີ້ໄໝ?
ມັນຂາດແລ້ວບໍ່ພໍເງິນອັນນະ.
ເອົາເຕັມມາໃສ່.
ມາ ມາທຸຈ້າ ມາທຸຈ້າ
ມາທຸຈ້າ ມາ.
ມັນເອົາດີນະນີ້
ເອົານີ້
ໃຫ້ແທ້
ມາໃສ່ແຕບນີ້ໄວ້ ເອົາໄວ້.
ເງິນເພິ່ນຂໍຊື້ຂະໜົມເດ້. ໄປໃສ່ຫັ້ນ
ເງິນເພິ່ນຊື້ຂະໜົມ 10 ພັນ 20 ພັນ ຊິໃສ່ນີ້ ພາຍໄປຮ້ານຄ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມານີ້ລູກມາ ມາໃສ່ນີ້ໄວ້.
ເອົາມາໃຫ້ແມ່ແດ່ ໃຫ້ແມ່ແດ່.
ໄວ້ ມາໃສ່ນີ້ໄວ້ ນີ້ໄວ້.
ເອົາມານ້ອງຫຼານມາ.
ເອົານີ້ໄວ້.
ອຸ້ຍ
ອັນໃສ່ນີ້ລູກ
ຂອບໃຈເດີ. ນີ້ ອຸ້ຍ ຂາດແລ້ວຈັກດອກອັນນີ້. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ມີຊື້ຂະໜົມແດ່ລູກອະ.
ໃຈນີ້ ນີ້
ເອີ ມາຂອບໃຈ. ໄປ
ອັນນີ້ອະ ແມ່ໃຫ້ ມານັ່ງກ່ອນ ມານັ່ງກ່ອນ.
ຄົນດື້ ເອົາໄວ້ ພໍພາຍໄປໄດ້ນີ້ ລູກບໍ່ເອົານີ້ ພໍພາຍໄປໄດ້ນີ້ ພໍພາຍໄປກ່ອນ.
ອ່ະ ທຸຈ້າກ່ອນ
ອ່ະ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ.
ຂອບຄຸນເດີ ຈະໃຫ້ເງິນ
ໃຈເດີ
ໃຈເດີ ໃຈກ່ອນ ໃຈກ່ອນ ຜູ້ ໃຈກ່ອນ ຢ່າ ມັນຂາດນະຫະ ໃຈກ່ອນລູກ. ຂອບໃຈເດີຄ່ະ ຂອບໃຈເດີ.
ມາ ມາ ເອົາໄວ້ມາເນາະ.
ໃຈພໍດີ
ທາງແມ່ເພິ່ນອັດຄລິບພໍດີນີ້ເລີຍ.
ທຸຈ້າ ທຸຈ້າເດີ ບາຍບາຍ.
ທຸຈ້າ
ບາດບໍ່ຢາກເຮັດເດ້. ເອົາມາໃຫ້ແມ່ໄວ້ ແມ່
ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ໂປ້ກັບແມ່ມອມເດີເນາະ ໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ຫຼານນ້ອຍ ນ້ອງວາສະໜາເນາະ Happy Birthday ຍ້ອນຫຼັງ ຂໍໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເດີເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເຮັດທຸລະກິດງານໃດກໍຂໍໃຫ້ລາບລື່ນ ຮຸ່ງເຮືອງຈະເລີນກ້າວໜ້າໃນໜ້າທີ່ການງານ ສິ່ງສຳຄັນຄືຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ຢູ່ເປັນສຸກຄອບຄົວເດີເນາະ ສາທຸເນາະ. ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວ ແຈ່ວ ເພິ່ນເອີ້ນແຈ່ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ໝາກນາວນີ້ເອີ້ນແຈ່ວຊີ້ນເນາະ.
ແທ້ບໍ່ແມ່ນມັນຂາດແລ້ວບໍ່ລູກ ເອົາມາແມ່ເງິນນະ.
ເອົາລູກມາ
ມາແມ່ ດຽວໄປຊື້ແມ່ມນະຫະ.
ຂະໜົມຕັ້ງແຕ່ມື້ໃສ່ບາດ
ມາໃຫ້ແມ່ກ່ອນ ມາໃຫ້ແມ່ກ່ອນ.
ຫວານເດ້ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ລູກເອີຍ
ຄືຊິຫວານແຮງ.
ບໍ່ ບໍ່ຫວານແຮງ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫວານແຮງປານໃດ.
ໄປ ຮຽບຮ້ອຍ ອີ່ມແລ້ວ.
ພໍ່ບຸນຊິໄປທຸຈ້າ ໄປທຸຈ້ານຳແຫຼະ. ເບິ່ງ ດຽວນີ້ມັນຊິຂາດ. ອຸ້ຍ ລູກນີ້
ເອົາໄວ້ລູກ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ນະ.
ອ່ະ ແມ່ໄປຊື້ແມ່ມ. ພໍ່ບຸນລົງມາພຸ້ນໄດ້ໃຫ້ພໍ່ບຸນພາໄປ
ຊື້ແມ່ມເດ້ນີ້.
ແມ່ມກໍຂຶ້ນລາຄາຊຸມື້. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ. ຢາກກິນແມ່ມແລ້ວມື້ນີ້
ຢາກກິນແມ່ມແລ້ວລູກເດີ.
ດື້ດີລອງນະ ຮະ ຊິລົ້ມນະຮະ. ໄປ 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 ຈ້ະ ໄປແລ້ວເນາະ. ປ້າຈ່ອຍກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ FC ທຸກໆທ່ານເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນ້ອງວາສະໜາຕະຫຼອດມາເດີເນາະ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ໄປ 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 ໄປ
ໄປປິດກ້ອງໃຫ້ແມ່ລະກວ່າ.
ມາ ໄປປິດໃຫ້ແມ່ໄປ ປິດໃຫ້ແມ່ໄປ
ປິດແມ່ນະ.
ໄປ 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 ປິດບັດ.